นะคะทุกคน เอาสลิงแบบเล็กนี้นะคะ ป้อนน้อง นะคะ เรามาป้อนนมลูกแมวกัน นะคะ ให้น้องกินแบบนี้เลย เราจะดูดสลิงนะคะ นี่นมอุ่นๆนมผงนะคะ ให้ดื่มนมผง ใส่สลิงแบบเล็กนะคะ สลิงแบบเล็กจะง่ายต่อการดื่มนะคะ นมอุ่นๆ อืมดิ้นออกไปไหนล่ะ ชอบดิ้นนะคะ อืมดิ้นออกมาแล้ว เจ้าตัวเล็กของเรานะคะ ปากเล็กมาก เราก็เลย ลดขนาดทำเอาสลิงเล็กนะคะ เลยนะคะ ป้อนนมน้องกัน ให้เขากินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กำลังกินเก่งกำลังโตนะคะ เราจะชอบดิ้น <laughs> วางลงเลย นี่ค่ะ น้องก็จะกินเองแบบนี้ เขายังเลียไม่เป็นนะ พยายามเอาใส่ถ้วยให้แล้ว แต่เขาไม่เลีย เขาเขาจะสำลักนะคะ เขาจะเอาหัวมุดลงไปในน้ำนม ก็เลยใส่สลิงแบบนี้ป้อนนะคะ น้องจะหิวบ่อย จะกินเก่งมากนะคะ นี่เราก็จะค่อยๆป้อน กินได้แค่นมนะ เท่านั้น อายุหนึ่งเดือนนะคะ นี่เขาอายุหนึ่งเดือนแล้ว ตอนแรกโตเท่าสองนิ้ว ตอนนี้โตสามนิ้วแล้ว ตัวโตขึ้นอยู่ เหมือนเบบีเลย <laughs> ยิ่งดูยิ่งเหมือนกอลัมน์น่ะ ตาโตๆ หูยาวๆ นะคะ นี่คอยืดออกมาแล้ว นี่ดูหูยาว เหมือนกอลัมน์ไหม ทุกคนว่าน้องเหมือนกอลัมน์ไหมคะ โอ้ย อุ้ย เข้าตาซะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจอุปกรณ์เลี้ยงแมว เดี๋ยวเราจะโพสต์ใต้คลิปวิดีโอนะ คลิปวิดีโอน้องแมว ก็เข้าไปกด ลิงก์ แล้วก็คลิกลิงก์เข้าไปช้อปปิ้งใน Shopee ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเลี้ยงแมวเหมือนกันนะคะ ก็เข้าไปซื้อ อุปกรณ์ในลิงก์ได้เลยนะคะ มีลิงก์ Shopee ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์อุปกรณ์เลี้ยงแมวอาหารต่างๆไว้ใต้ลิงก์วิดีโอนะคะ อืม วางเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูดเอานมเพิ่ม อืม นะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนๆตัวน้องใส่ผ้า นะคะเหมือน เหมือนเด็กน้อย เหมือนเบบี นี่เลย ป้อนนมนะคะ นมอุ่นๆเลยค่ะ นี่เขาก็จะกินแบบนี้นะคะ เอาเข้าปาก อืมอร่อยอร่อยน้องชื่อน้องยาย่านะคะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe เอาไว้นะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะลงคลิปน้องแมวเรื่อยๆนะคะ นี่ทุกวันก็จะพามาป้อนนมน้อง เฮ้ย ตาโตโต หนูตาโตมากเลยน่ะ ตาแป๋วมากเลย เดี๋ยวเราดูดเอานมเพิ่มนะทุกคน อืมกินเก่งนะคะ กำลังกินเก่ง ค่ะ เป็นสลิงแล้ว เราห่อตัวน้องเหมือนเดิม เพราะว่าเล็บเขายาวเดี๋ยวเขาจะข่วนนะคะ อืม แบบนี้นะคะ ค่อยๆป้อนนะคะ เขาก็จะค่อยๆกิน ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว กินเก่งมากเลย หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสีสลิงอีกนะคะ ให้เขากินค่อยๆกิน เพื่อนๆชอบก็กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้าไปซื้อสินค้าใต้ลิงก์ Shopee เราจะแปะไว้ด้านล่างวิดีโอนะคะ ขอบคุณค่ะ